และในช่วงต่อไปนะครับ อย่างเช่นเคยครับทุกๆครั้งที่มีแมตช์การแข่งขันใน มิตรผลสเตเดียมแห่งนี้ครับ ระหว่างพักครึ่งเวลาครับ ก็ คุณแม่บุญยิ่งนิติกาญจนานะครับท่านประธานสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับมามอบให้กับแฟนบอลทุกท่านนะครับรวมไปถึงของรางวัลมากมายนะครับ นะครับ
สวัสดีครับนะพวกเราในนามตัวแทนผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างนะครับ สวัสดีทักทายแฟนคลับ